มารถที่จะห้ามความตายได้รักขนาดไหนเคารพขนาดไหน โยมจตุรนมนตรีเนี่ยแกกลัวโควิดมากครับบอก พระอาจารย์ผมอยากไปหาพระอาจารย์นะทุกอาทิตย์เลยถูกศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมอยากมาแต่ผมกลัวโควิด อาตมากลับมารัสเซียแล้วก็ว่า โควิดก็ เพราะว่าโยมจตุรนมนตรีมีร้านแว่นนะ อาตมากลับมาก็ต้องทำมาหากินนะมีร้านแว่นของตัวเอง ตัดแว่นให้ลูกค้าปรากฏว่าลูกค้าก็เอาโควิดมาฝากที่ร้านแว่นนั่นแหละ คนเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีความตายได้ มันอยู่ที่ว่า ใครจะตายเร็วตายช้า บางคนก็ตายเร็วนะบางคนก็ตายช้า อาตมานิยมคิดไหมว่า อาตมาไม่เคยคิดนะว่าอาตมาจะเส้นเลือดในสมองแตก ในชีวิตเนี่ยอาตมาไม่เคยคิดเลยนะบางทีมันก็ปวดนะโยมปวดปวดปวด หมอบอกว่ารู้รู้ไหมว่าอาจารย์พระอาจารย์เนี่ยมี อาการสโตรกเนี่ยหลายครั้งแล้ว นั่งหลับบางทีนั่งสมาธินั่งหลับ เพราะว่าประสาทมันทำงานไม่เต็มที่ร่างกายมันไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ บางทีก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็นั่งหลับแล้วนอนห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังง่วงเราก็เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อ เส้นเลือดฝอยในสมองของเรามันแตกตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ นะ ไอเราก็คิดว่าร่างกายมันแข็งแรงดี ในวัยห้าสิบต้นๆเนี่ยไอเราก็คิดว่าร่างกายยังแข็งแรง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะร่างกายมันก็อ่อนแอลงไปทุกวันทุกวันทุกวันทรุดโทรมลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน เสื่อมลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน เราหลีกหนีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าให้พิจารณาพิจารณาปัจเจเวกขณะไง พยาธิธรรมตาเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีความเจ็บป่วยไปได้จราธรรมตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่สามารถหลีกหนีความแก่ชราได้ มรณะธรรมตาเรามีความตายเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเราไม่สามารถหลีกหนีความตายได้ ปิยวินาภวตาเรามีความพลัดพราก จากของรักของชอบใจคนรักคนชอบใจเป็นธรรมดาเราไม่สามารถหลีกหนีการพลัดพรากได้ ข้อสุดท้ายก็คือกรรมสกตาเรามีกรรมเป็นของของตนเราหลีกหนี กรรมของตัวเองไม่ได้กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เราจะอยู่ที่ไหนหลบไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ในถ้ำไปอยู่ในเขา ไปอยู่ในป่าดงดิบ นะ ไปอยู่กับค้างคาว ไปอยู่ในป่าไผ่ไปอยู่กับแพนด้าอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้เลย กรรมเนี่ยมันตามทันเสมอ ดังนั้นคนเราทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงกรรมของตัวเองผลของกรรมที่มันจะได้รับ โดยเฉพาะข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองสสสวนายกรองนายกนะ ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล เวรกรรมมันตามทันเสมอ ไม่มีใครที่สามารถหลีกหนีเวรกรรมของตัวเองได้เลย ต่อให้วนัสมนชอบ เสื้อเหลืองขนาดไหนนะ ยังไงก็ เราจะชอบหรือไม่ชอบนี่คนเรามันกรรมของของกรรมของใครก็ของคนนั้น นะ บางคนก็ชอบเสื้อแดง นะ บางคนก็ชอบเสื้อแดง ถามว่าเราสามารถหนีได้ไหม ตั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ยต่อให้หนีไปอยู่ที่ไหนก็หนีไม่ได้ ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหนีกรรมก็ไม่ได้ คนเราทำสิ่งใดไว้เนี่ยมันได้สิ่งนั้น ไม่มีใครที่สามารถหนีสิ่งที่ตัวเองทำได้ผลของการกระทำที่ตัวเองทำไว้ได้เลย ชอบสีเหลืองนี่เปลี่ยนมาใช้ใช้สีเม็ด มะขามแล้ว ชอบสีเหลืองได้ไงไปชอบสีเหลืองก็ไปวัดอื่น นี่มันใช้สีกลักแล้วสีกลักสีกลักครับท่านสีเม็ดมะขาม นะ สีดั้งเดิมเลยสีจีวรดั้งเดิมของพระนี่คือสีนี้นะ อันนั้นชอบสีเหลืองก็ชอบไป ไอ้คนที่ชอบสีแดงก็ชอบไปต่างคนต่างก็ชอบทะเลาะกันจะตายอยู่แล้ว นะ คุณจะชอบขนาดไหนคุณไม่สามารถหนีกรรมได้ ไม่ชอบสีเหลือง อยู่ใกล้ๆท้องพุงสักที พุงแตกเลย วรรณสมนบุญกลาง ไม่ชอบสีเหลือง เขาห้ามเหลืองห้ามแดง อาตมานี่ทำใจลำบากจะชอบสีแดงหรือว่าชอบสีเหลือง นะ ไอ้คนที่ชอบสีเหลืองก็ชอบสีเหลืองไอ้ชอบสีแดงก็ชอบสีแดง อาตมานี่เล่นทั้งแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะ ให้อาตมาไปเลือกว่าลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ใช่ไหม ชอบสีแดงก็แมนยู สีเหลืองก็ลิเวอร์พูล แล้วอาตมาเนี่ยโยมลองคิดดูอาตมาเป็นพระจะให้ไปชอบแมนยูก็ไม่ได้ไปชอบลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ ไปชอบลิเวอร์พูลบอกเราเป็นพระเนี่ยมันต้องกลางๆไปชอบแมนยูให้คนที่ ไปชอบสีแดงไอ้พวกแมนยูใช่ไหมไอ้พวกที่ลิเวอร์พูลมันก็โกรธอีก ดังนั้นเนี่ยอาตมาพยายามอยู่กลางๆไม่เอาทั้งลิเวอร์พูล นะไม่เอาทั้งแมนยูเนี่ย เอาเลสเตอร์ซิตี้ก็แล้วกัน นะ นะ เอาเลสเตอร์ซิตี้ไม่เอาสีแดงสีเหลืองไม่เอาแมนยูไม่เอาลิเวอร์พูล เอาเลสเตอร์ซิตี้ คนเรามันต้องรู้จัก กรรมเนี่ยถ้าเรารู้จักกรรมเราเชื่อว่ากรรมมีจริง กรรมศรัทธาเราเชื่อว่าผลของกรรมมีจริงวิปากศรัทธา เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง ตถาคตโพธิศรัทธาเราเชื่อว่ากรรมมีจริง นะกรรมสกตาศรัทธาเนี่ยมันรอดได้นะ รอดจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังสารได้การเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันจะทำให้เรา มีอิริโอตตัปปะก็คือละอายชั่วแล้วก็กลัวบาป คนเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีอิริโอตตัปปะอะไรเลย ถ้าเรามีอิริโอตตัปปะเราจะไม่ทำความชั่ว แต่ที่เราทำความชั่วเนี่ยเราไม่เชื่อว่ากรรมมันมีจริง ชีวิตของคนเราเนี่ย เกิดมาเพื่อสร้างกรรมดี สมใจแก้วกูล นะ นี่แกก็คลั่งนะ คลั่ง กระแสต่อต้านมุสลิม สมใจแก้วกูลนะ ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง ระวังแขกมันจะตีหัวนะ นะ หัวโยมนี่ตีง่ายเพราะไม่มีผม โยมสมใจแก้วกูลก็ระวังก็แล้วกันเดินไปไหนไปซื้อของอย่างเงี้ย ว่าจะไปซื้อหมูสักสองกิโลในตลาดโดนแขกตีกระบาลเนี่ยก็เรียกว่าเวรกรรมมีจริง สิ่งที่จะทำให้ฝรั่งทำไมฝรั่งก็สนใจพุทธศาสนามาก โยมเห็นไหมวันอาทิตย์ ลูกศิษย์ฝรั่งมากันสิบกว่าคนมาสวดมนต์เพราะอะไร เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันตอบโจทย์ได้ไง คำสอนในศาสนาอื่นตอบโจทย์ก็ไม่ได้ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเรื่องกฎไตรลักษณ์เรื่องปฏิจจสมุปบาท คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องสังสารวัฏเนี่ยตอบโจทย์ก็ได้ แต่คำสอนอื่นทำไมตอบโจทย์ก็ไม่ได้ทำไมฝรั่งเนี่ย ฝรั่งนะที่มีการศึกษาจึงหันมานับถือพระพุทธศาสนา เพราะอะไร เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าสามารถตอบโจทย์ ในยุคโลกาภิวัตน์ให้กับคนที่มีการศึกษาได้ คนก็เลยหันมานับถือพระพุทธศาสนาไม่ต้องไป ไม่ต้องไปโฆษณาชวนเชื่ออะไร ฝรั่งก็มาไหว้พระสวดมนต์มากกว่าคนไทยด้วยซ้ำไป ดาวิดดาวิดดาวิด ดาวิด